สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเรารายการ Silpa Silpa รายการที่จะพาทุกคนนะคะ เข้าถึงพื้นที่ติดๆอัปเดตชีวิตที่มีสไตล์ของคนศิลปากรกันค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราจะมาสอดส่องดูว่าทรงผมของเด็กศิลปากรทุกวันนี้มีสไตล์ล้ำไปถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่กันที่มศิลปากร
บางรักแคมปัสค่ะ
บางรักแคมปัส
ค่ะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้แบบทรงผมของเด็กศิลปากรเนี่ยเขาเก๋ไก๋กันไปถึงไหนแล้วค่ะไปค่ะ
ไร้ดวงดาว ความมืดเท่า
ตอนนี้นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงอาหารชั้น 6 ของตึกแคนนะคะ Cat Canteen เดี๋ยวเราไปตามหาเป้าหมายกันเราดีกว่า ตอนนี้เราเจอ target ของเรา อนุญาตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเรียนศิลปากรหรือเปล่า
อ๋อค่ะเรียนศิลปากรค่ะ
คณะอะไรเอ่ย
อ๋ออยู่ ICT นิเทศปี2ค่ะ
โอ้ ICT นิเทศปี 2มีเอกไหมคะ มีเอก
อยู่เอกภาพยนตร์
ว้าว
เขามาเรียนที่ตึกนี้
ใช่ค่ะเรียนอยู่ชั้น8
คือเรามาจากรายการ
เศษบาเศษบา
ค่ะอยากจะขอถามน้องเป้ยว่า ทรงผมเนี่ยค่ะ เราแบบว่า นึกยังไงถึงทำอะคะ
คือไม่ได้นึกอะพี่ถ้านึกก็คงไม่ทำ
อ๋อ เกี่ยวข้องกับว่าเราอยู่ศิลปากรหรือเปล่าเราเลยทำ
อ๋อ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคืออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนิดนึง
อ๋อ เปลี่ยนแปลงนี่คือแบบยังไง
คือแบบว่าจบม.6 ใช่ปะก็แบบผมดำมาตลอด6
ค่ะ
ปีแล้วก็อยากนิดนึง
อ๋อ
เป็นสีแดงก่อน
สีแดงก่อน
แล้วก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ
อีกนิดนึงนะ
แล้วคนนอกอะค่ะ เวลาเราแบบ ออกไปข้างนอกเนี่ย คนนอกเขามองน้องยังไงบ้างน้องมองน้องเป้ยยังไงบ้างเอ้ยทำไมผมสีแปลกๆอะไรเงี้ยคนนอกมหาลัยเขาคิดกันยังไง
ก็ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะแต่ก็แบบซุบซิบซุบซิบนิดนึง
อ๋อเพราะว่าเราแต่
แอบ
อิจฉาหรือเปล่า อยากทำตาม
สวยกว่าสวยกว่า
ว่าทรงผมสวยจังอะไรอย่างนี้แล้วอย่างในมหาลัยนี่แบบมีคนมองไหมคะเขามองน้องยังไงหรือเปล่า
ก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วอะจริงทุกคนก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้
อ๋อ นี่มีคนเคยเอาไปทำตามบ้างหรือยัง
ไม่น่าจะมีนะไม่น่าจะมีใครทำ
เออ
เหมือนนทเดอะสตาร์หรือเปล่า
เออ
เราเล่นแบบเรา
อ๋อโน้ตเรียนแบบเรา
อ๋อ ทำก่อนนี่ทำก่อน
เป็นแรงบันดาลใจให้โน้ตนะ
อาจจะไปเข้าไปส่องในอินสตาแกรมน้องเป้ย
ทำบ้าง
แล้วเพื่อนเพื่อนล่ะคะเพื่อนเพื่อนมาถึงวันแรกเลยเฮ้ยเป้ยทำอะไรมาอะไรเงี้ย
เป็นที่ฮือฮานิดนึง
เออ
อ๋อเป็นที่ฮือฮา
มีคนเขาเลิกคบเราเพราะทรงนี้ไหม
ปัจจุบันก็ยังไม่มีใคร unfriend นะคะ
อ๋อเนาะ
พ่อแม่ล่ะคะ
ปัจจุบันต้องนอนนอกบ้านแล้ว
แบบว่าทรงผมสีอะไรนะลูกเป้ย
นอนนอกบ้านนะลูก
สังเกตรองเท้าเลยนะคะ เขามัดกันหมดเลยศิลปากรจริงนะเนี่ยถ้าไม่ศิลปากรทำไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ใช่
มหาลัยเขาดีจริงๆน่ามาเรียนเนาะ
ขอบคุณน้องเป้ยมากนะคะ
ที่มาแชร์ทรงผมเราวันนี้นะคะเด็กศิลปากรเนาะเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองขอบคุณน้องเป้ยมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบุคลากรเนี่ยที่ไม่ใช่นักศึกษาเขามองนักศึกษาที่นี่กันเป็นยังไงแบบมีความแบบแปลกไปจากที่อื่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
แปลก ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพี่รักษาความปลอดภัยของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์คุณพี่นิดนึงนะคะว่า
ตั้งแต่คุณพี่มาทำงานที่เนี่ยค่ะเคยเห็นแบบว่าทรงผมหรือสีผมที่แบบแปลกๆของเด็กที่เขาเรียนที่นี่บ้างไหมคะ
ค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
หางจะกระเซิงเซิงแล้วก็จะมีหลายสี
กระเซิงจะมีหลายสี
อ๋อ
มีอยู่คนหนึ่งที่แปลกกับเพื่อนคือดูแล้วมันไม่เรียบร้อยนะผู้หญิง
อ๋อ อ๋อไม่เหมาะกับมาเรียนใช่ไหม แล้วแบบ มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่รู้สึกว่าเอย
ก็ดูแล้วแต่สถาบันด้วยป่ะ
อ๋อแล้วแต่สถาบันใช่ไหม
เขาจะให้ไว้ผมยาวแล้วผมสั้น
แล้วคิดว่าแบบทรงผมแบบนี้มีผลอะไรกับ นักศึกษาไหมคะแบบเอ้ยทำสีผมเจ็ดสีมาเรียนเนี่ยมันกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า
ถ้าปกติก็น่าจะเรียบร้อยนะแต่ถ้าจะมีกิจกรรมอะไรนี่ก็
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่า
กิจกรรมก็ไม่ว่ากันนะ
ต้องขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่กันอยู่ที่ร้าน
ร้านป้าหนิง
ป้าหนิงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดูจะขายดีเพราะว่าเก็บก่อนแล้วพาคุณป้าแม่บ้านที่เขาทำงานอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ชิดกับเด็กๆศิลปากรมาไปถามกันว่าความคิดเห็นเขากับทรงผมเป็นอย่างไร
เนี่ยแล้วตอนนี้ข้างหลังของเราคือป้าหนิงค่ะสวัส
เจ้าของ กิจการ
สวัสดีค่ะป้าเนง
สวัสดีค่ะ ป้าหนิงสวัสดีค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเออ เราอยากจะรู้ว่าป้าแบบอยู่ที่เนี่ยมานานแล้วแล้วแบบป้ารู้สึกยังไงเวลาเห็นทรงผมแฟชั่นทรงผมของเด็กที่นี่เขาแบบ
แปลกๆเออ
แปลกๆป้ารู้สึกยังไงแล้วป้าเคยเห็นไหมมันแปลกยังไงมันเป็นยังไงป้าลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ามีแบบว่าผมหลายสีก็มีแล้วก็ถักเปียถักแบบว่าทรงพังทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมไหล อ๋อ มีหลาย
ก็ อธิบายไม่ถูก แล้วเห็นแล้วมันก็ขัดหูขัดตา แต่พูดไม่ได้
อ๋อป้าคิดว่าเขาเป็นลูกหลานของป้าป้าเห็นแล้วป้าก็ดีใจที่ว่าเขาพัฒนาตัวเอง
หัวนึงมีเจ็ดสี แล้วไม่รู้มันคนหรือมันอะไรก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มีสีสันในตัวเอง
ค่ะ มีสีสันในตัวเองแล้วเขาก็เป็นคนที่พูดจาดีด้วยเวลาผมทรงผมเขาที่แปลกๆมาเขาบอกป้าป้าเห็นหนูอย่างนี้แล้วป้าจะรังเกียจหนูไหมบอกไม่รังเกียจหรอกค่ะคิดว่าพวกหนูก็คือลูกหลานของป้าคนหนึ่ง
แล้วแบบว่าคิดว่าถ้าแบบคิดว่าเด็กที่อื่นเขาจะมีทำอะไรแปลกๆกันอย่างนี้ไหม
ไม่น่ามีนะ เพราะว่าที่นี่มันติ๊งต้อง
ทรงผมไม่ได้มีผลกับความ
ความนึกคิดค่ะถูกต้องค่ะ
นิสัยใจ
ดีจังนะ
คนดีอยู่ที่นี่ไม่ได้
ศิลปากรใช่ไหม
ศิลปากรพนักงานอ่ะ
นี่เป็นความคิดจากคุณป้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่มานานมากเป็นร้านยอดฮิตของนะคะนักศึกษาที่นี่ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหนิงขอบคุณป้าหนิงมากค่ะ
จ้า
ก็ขอบคุณคุณป้ามากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหนูมากค่ะ
นี่ก็เป็นความคิดเห็นค่ะของคุณป้าที่เขาทำงานใกล้ชิดกับเด็กๆศิลปากรทั้งทรงผมทั้งการแต่งกายคุณป้าบอกว่าไม่มีผลกับจิตใจอันดีงามค่ะ
ค่ะคนเรานะคะจะแบบว่า มันจะดีไม่ดีเนี่ยป้าเขาบอกว่าอยู่ที่จิตใจค่ะใช่ไหม
ว่าไม่
ร่างกายก็
เอาได้แล้ว เอา ปิด ค่ะ เป็นไงบ้างคะเจเน็ตวันนี้ โอ้โห บาบาร่าคะวันนี้เราได้ไปมองมุมมองชีวิตเด็กศิลปากรนะคะทรงผมนั่นนู่นนี่กับคนใกล้ที่ไม่ว่าจะเป็นคุณป้าแม่บ้านคุณป้าขายก๋วยเตี๋ยว ใช่แล้วค่ะ different area ของเราเนาะแตกต่างอย่างมีสไตล์สุดๆสำหรับวันนี้พวกเราสองคนเจเน็ต
บาบาร่า
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาทิตย์หน้าเราจะไปเข้าถึงพื้นที่คนอัปเดตชีวิตคนมีสไตล์อะไร
อะไรอะคะเจเน็ต
ก็สไตล์อะไรเราก็ไปติดตามกันค่ะ
อ๋อ
แล้วพบกันใหม่กับพวกเราศิลปา ศิลปะ สวัสดีค่ะ